ดังนั้นเนี่ยสิ่งต่างที่เกิดขึ้น ผมคิดว่าวันนี้ พูดเนี่ยพูดออกจากใจ นะ ไปแก้ไขปรับปรุงยังไม่ไม่แก้ไม่แก้ไขปรับปรุง สำนักงานตำรวจแห่งชาติเน่าเละมากกว่านี้ วันนี้ยังเห็นพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพรรณทำงานทุกวันนะ ออกมาแถลงข่าวทุกวัน ยึดเงินคืนให้กับประชาชนอันนี้ก็ เป็นเรื่องที่ ต้องชื่นชมเหมือนกันนะ นะครับต้องชื่นชมเหมือนกันไม่ใช่ว่า ผม เลิกปฏิบัติแต่ได้เห็น หลายๆจังหวัดนะครับ ที่ผู้การจังหวัดมาจับยาเสพติดได้จำนวนมาก นะ ก็อยากจะฝากไปถึง ข้าราชการทหารด้วยนะครับว่า เวลาท่านจับยาเสพติดนะครับ ท่านอย่าเพิ่งเอาไปแถลงข่าว ท่านควรให้ตำรวจเนี่ย ดำเนินการ สืบสวนหา ตัวใหญ่ ก่อนที่ท่านจะไปแถลงข่าว เพราะบางทีเนี่ย ตำรวจกับทหารร่วมมือกันในการจับยาเสพติด แต่ทหารเนี่ยซึ่งมีงบประมาณยาเสพติดจำนวนมากเนี่ย รีบชิงเอาไปแถลงข่าวเนี่ย แต่ตำรวจเนี่ยก็ต้องมีหน้าที่ในการขยายผล จับกุมตัวใหญ่ขึ้นจับกุมผู้บงการจับกุมนายทุนเพื่อยึดทรัพย์ แต่ทหารเอาไปชิงแถลงข่าวก่อนเนี่ย บางทีทำให้งานของตำรวจเสียหายได้ ก็ฝากถึงผู้บัญชาของทหารด้วยในแต่ละชายแดนนะ บางทีท่าน ไม่ต้องห่วงว่าท่านไม่ได้หน้าหรอกนะ เพราะตำรวจเขาเกรงใจทหารอยู่แล้วแต่ท่านควรจะให้เกียรติตำรวจในการทำงานร่วมกัน ในการที่จะแถลงข่าวเนี่ย ให้เขาขยายผลไปถึงตัวการใหญ่ก่อนแล้วค่อยแถลงแถลงใช้สักสองวันก็ไม่เป็นไรหรอก ให้ตำรวจเขาเช็คโทรศัพท์มือถือว่าโทรหาใครในไลน์ของใครจับคนขนได้แล้วใครเป็นคนสั่งให้ขน ขนจากไหนมาไหนใครเป็นคนบงการ นะให้เขาทำขยายผลสักสองวันแล้วค่อยออกมาแถลงร่วมกันหรือจะแถลงเดี่ยวเขาก็ไม่ว่าหรอกตำรวจอ่ะ อันนี้เขาฝากผมมา ให้ช่วยชี้แจงต่อทหารตามชายแดนที่มีการจับกุมยาเสพติดได้จำนวนมากด้วยนะ ก็ฝากถึงท่านผบ.ทบ.นะครับช่วยกำชับด้วยนะ ว่าการจับกุมยาของทหารนะ ร่วมกับตำรวจมันเป็นสิ่งดีแหละแต่ว่าท่าน ท่านต้องให้เวลาตำรวจทำงานนิดนึงในการขยายผลพอท่านเอาไปแถลงข่าวเขาเขาก็ไม่สามารถขยายผลได้แล้ว นะ อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่ อยากจะบอกนะครับว่า นะ เป็นเรื่องที่เราเนี่ย นำมาแก้ไขปรับปรุงนะครับ ผมว่าเรียนพี่น้องทุกคนนะครับว่า เราก็พยายามแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน นะครับทุกวันเหมือนกันแต่ว่า ผมไม่จำเป็นต้องออกสื่อเพราะว่าผมคิดว่า ความเดือดร้อนของประชาชนทุกเรื่อง นะครับเขาคงไม่มีที่พึ่งแต่บางเรื่องเนี่ยนะครับ เรา ก็ไม่สามารถทำให้ได้นะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการที่เราไม่สามารถพิสูจน์ได้ ว่าเรื่องของคุณจริงหรือไม่จริงอย่างไรนะ แต่บางเรื่องที่มันเป็นจริง แม้กระทั่งค่ารักษาพยาบาลตามโรงพยาบาลรัฐพันบาทเนี่ย ผมก็ยังดำเนินการให้นะครับ นะเงินพันบาทของคนยากจนเนี่ยถ้าเป็นเรื่องจริงแล้วมี นะวิชุดาที่เป็นนักสังคมสงเคราะห์ของโรงพยาบาลของรัฐในนครบาลเนี่ย ไปรังแกคนจนเนี่ยไปข่มขู่ไปข่มเหงเนี่ยอย่างเงี้ยผมทำให้นะผมไม่ชอบ นะครับหรือแม้กระทั่ง เรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เราพิสูจน์ได้ว่าเป็นเรื่องจริง เราทำให้นะครับแต่ถ้าบางเรื่องไม่จริงเนี่ย ผมไม่ทำให้นะ แล้วก็อยากจะเตือนนะครับ ปัจจุบันเนี่ยจะมี call center เนี่ยนะครับโทรมาโทรศัพท์มือถือเราเนี่ย นะครับทุกวันนะครับผมเนี่ยวันนึงโทรมา สามสี่ ครั้งนะ แต่ผมจะกด เอาไว้ว่าไอ้เบอร์เนี่ยที่โทรมาเนี่ยเป็นเบอร์ของมิจฉาชีพหรือไม่เวลาโทรเข้ามาเนี่ยในมือถือผมจะขึ้นคำว่ามิจฉาชีพ เราก็ กดทิ้งแล้วก็ กด ยกเลิกนะครับกดยกเลิกไอ้การโทรศัพท์ของเขาก็คือ ไม่ให้เขาติดต่อเราได้ก็คือ กดคำว่ายกเลิกนะครับไม่ให้เขาโทรติดต่อเราได้นะ แล้วก็ สิ่งแรกนะครับ บางบางทีเนี่ยก็ไม่ใช้เบอร์มิจฉาชีพก็ไปใช้เบอร์ใหม่มาเนี่ย พอโทรมาเนี่ย ผมคำแรกเลย ผมจะถามเลยว่ามึงโทรมาทำคอบยอะไร นะแล้วผมก็กดทิ้งแล้วก็บล็อกเบอร์นะ เพราะเราเรารู้ว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ย เขาจะพูดเลยว่าเขาเป็นหน่วยงานนี้เป็นหน่วยงานตำรวจหน่วยงานนี้อันนี้คือเรารู้อยู่แล้วว่านี่คือ call center ผมก็จะให้จะถามคำเดียวว่ามึงโทรมาทำคอบยอะไรแล้วก็กดทิ้งไปนะแล้วก็บล็อกเบอร์ไปนะครับ อันนี้เรา ต้องระวังนะครับนะแล้วผมคิดว่าวันนี้ ทุกคนต้องช่วยเหลือตัวเองนะครับเพราะว่า ปัจจุบันเปลี่ยนนะสถานการณ์เปลี่ยน แล้วก็ หน่วยงานของรัฐก็ ท้อแท้กันหมดแล้วนะครับการทุจริตคอร์รัปชันก็เป็นวงกว้าง ถ้าท่านไม่ช่วยเหลือตัวเองไม่ปรับปรุงไม่แก้ไขตัวเอง ท่านก็อยู่ใน สถานการณ์ที่ลำบากเพราะเศรษฐกิจตอนนี้มันคนมันไม่ใช้จ่ายเงินแล้วก็เศรษฐกิจมันลำบากจริงๆคนคนที่ ยากจนก็ยากจนจริงๆคนที่รวยก็รวยล้นฟ้าจริงๆนะ อันนั้นสิ่งที่พวกเราทำได้คือ ก็ ช่วยเหลือกันในยามคับขันนะครับแล้วก็ ทำในสิ่งที่เราพวกเราอย่านิ่งเฉยวันนี้เราต้องเป็นไทยไม่ทนนะเราต้องอะไรที่มันทุจริตเราต้องมีอย่ายอมแล้วก็สิ่งสำคัญคือ รัฐบาลต้องไปแก้ไขปรับปรุง นะครับแล้วก็ไปเปลี่ยนนโยบาย ในการทำงานให้ฉับไวในการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชัน ในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังเอาคนที่รู้จริง นะครับมาเป็น รองนายกฝ่ายความมั่นคงดูแลเรื่องยาเสพติดดูแลเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าดูแลเรื่องของ สิ่งผิดกฎหมายเอารัฐมนตรีกระทรวงการคลังนะครับมาทำงานนะเป็นมืออาชีพ ต้อง เมื่อกรมศุลกากรทุจริตก็ต้องมีการจับกุมก็ต้องมีการปลดออกไล่ออกนะครับ นะผมชื่นชมกรมสรรพากรนะ ที่ได้ลูกชายของท่านปลอดประสบสุรวดี อันนี้ก็ชื่นชม ที่ท่านอธิบดีกรมสรรพากรท่าน ลูกชายของท่านปลอดประสบนะที่มาเป็นอธิบดีกรมสรรพากรแล้ว เรื่องที่ทุจริตคอร์รัปชันในสรรพากรเนี่ย ท่านก็ลงมาแก้ปัญหาอย่างจริงจังนะแล้วก็หลายๆเรื่องเนี่ยที่เราส่งไปเนี่ย วันนี้อย่างเช่นคดีโกฟุกจังหวัดระนองเนี่ย นะท่านปลูกชายท่านปลอดประสบเนี่ย ก็ส่งคนมากล่าวโทษจนสามารถ เรียกภาษีคืน หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับนะจากโกฟุกนะครับได้นะแล้วก็ดำเนินคดีอาญาด้วยนะครับแต่ทั้งนี้นั้นนะครับยังมีเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยที่หลบหนีภาษีจำนวนมากนะครับก็เดี๋ยวเราก็จะมีการ ประสานไปยังท่านอธิบดีกรมสรรพากรในการตรวจสอบ การขายใบกำกับภาษีปลอมแล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็ก็ต้องชื่นชมนะอันนี้คือ ได้ได้สัมผัส นะครับจาก หน่วยงานราชการหลายหน่วยงาน ชื่นชม ดี เอส ไอ นะครับในขณะนี้เนี่ยต้องชื่นชมอธิบดี ดี เอส ไอ กับทีมงานทั้งหมดชื่นชมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมที่กำกับดูแลนะครับ ดี เอส ไอ ที่ ได้ทำผลงานเป็นที่ประจักษ์หลายๆเรื่องนะครับนะในขณะนี้ นะเป็นที่พึ่งของ ประชาชนแล้วก็ แก้ไขปัญหาเรื่องการทุจริตเรื่องการปราบปรามอะไรต่างๆออกมาในเรื่องนี้ในขณะนี้ได้เป็นผลดีตามลำดับนะ จากเดิมที่มีการทุจริตคอร์รัปชันกันเป็นจำนวนมากหลายปีก่อนเนี่ย ปัจจุบันเนี่ย แทบจะ หายไปเกือบหมดนะใน ดี เอส ไอ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ชื่นชมนะครับนะสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะมีการเชือดแบบนิ่มๆผมรับรองยืนยันนะครับว่าคนบนเรือทั้งหมดนะครับ ไม่มีใครรอดสักรายนะครับนะไม่มีใครรอดสักรายยังมีอีกหลายคดีครับที่จะต้องถูกครับไม่ใช่ว่า จะบอกเอาแค่หนึ่งแปดแปดหรือสองหกสี่หรือสองหกแปด ยังมีอีกเยอะครับคดีน้องแตงโมนะแล้วรวมทั้งเจ้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ต่างๆเนี่ยครับก็ถูกจับเต็มทุกคนครับนะผมเชื่อว่า ทุกคนก็ต้องรอรอเวลานิดหนึ่งนะครับ เรามั่นใจอยู่แล้วว่าไม่นานเกินรอนะไม่นานเกินรอแต่เนื่องจากว่าประเด็นสำคัญเราคือเอกสารบางอย่างอยู่ที่ศาลจังหวัดนนทบุรีเราต้องรอให้ศาลจังหวัดนนทบุรีเขาตัดสินคดีนี้ก่อนนะแล้วเราถึงจะคัดเอกสารได้นะครับซึ่ง ผมคิดว่ารออีกไม่กี่วันเองนะวันนี้มันก็วันที่ยี่สิบห้า เมษายนสองพันห้าร้อยหก สิบ แปด แล้วเหลือประมาณสักยี่สิบกว่าวันนะครับนะยี่สิบวันก็ศาลตัดสินแล้วก็เราก็สามารถที่จะทำการคัดเอกสารได้นะครับหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาไปแล้วนะครับก็ให้สบายใจได้นะ พี่น้องประชาชนครับ คดีสตงหรือคดีสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน นับวันนับวันยิ่งพบความชั่วร้าย นับวันนับวันยิ่งพบการทุจริตคอร์รัปชันการเป็นมโหฬารการเป็นมหากาพย์นะครับอย่างร้ายแรง ผมไม่เคยคิดนะครับว่า อาคารสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน จะเป็นอาคารที่ ธรณีพิโรธ หรือนะครับเขาเรียกว่าแผ่นดินไหว ทำให้การเปิดโปงการทุจริตคอร์รัปชันของสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน นะพบการทุจริตจำนวนมากนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้จะเป็นไฮไลท์ของวันนี้ที่ อยากจะเล่ากันนานๆ แล้วก็จะจะอธิบายให้ฟังทุกขั้นทุกตอนนะครับทุกขั้นทุกตอนขอแป๊บหนึ่งขอมาขั้น ก่อนที่จะเปิดโปงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินหรือสำนักงานส่วนต่างเงินนะก็ ขอเรื่องของเต้มงคลกิจก่อน วันนี้ ไม่พูดถึงเต้มงคลกิจ ไม่ได้ครับเพราะว่า มันเป็นประเด็นขึ้นมา เนื่องจากว่าในอดีตที่ผ่านมา เต้มงคล